رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ครับต้องขอชุกรนะครับขอขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้โอกาสพวกเราสามคนได้มาพูดมาคุยในช่วงรอมฎอนชวนคิดในเดือนรอมฎอนนะครับหลังจากที่ได้สนทนากันไปเรื่องราวของการค้ามนุษย์การปฏิบัติการปฏิสัมพันธ์การดูแลเพื่อนมนุษยชาติด้วยกันในช่วงตอนที่ผ่านมานะครับก็คงยังที่จะต่อเนื่องโดยเฉพาะคุณค่าในเดือนรอมฎอนการมีโอกาสได้ใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนก็อัลฮัมดุลิลละห์แล้วครับทีนี้เราจะได้คุณค่ามากที่สุดเพียงใดก็คือเรื่องราวของความรู้ความเข้าใจในการใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนจากผู้รู้ผู้ทรงคุณวุฒินะครับและในช่วงนี้ครับช่วงรอมฎอนชวนคิดนะครับดรวิสุทธิ์บิลาเตะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานสำนักจุฬาราชมนตรีประจำภาคใต้ ก็จะเป็นผู้ที่จะไข เขาเรียกไขหรือว่าอธิบายความที่พระผู้เป็นเจ้าอัลเลาะห์ตะอาลาระบุไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและก็แบบอย่างของท่านบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อเรื่องราวต่างๆที่ได้ถูกถามนำเสนอและในวันนี้นะครับในคุณค่าการปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษยชาติในเดือนรอมฎอนด้วยกันเนี่ยมีคุณค่าแค่ไหนอย่างไรท่ามกลางที่มีความหลากหลายความคิดนะครับที่แตกแยกแตกต่างมากมายทีเดียวโอกาสเดือนรอมฎอนเราจะใช้ชีวิตให้มีคุณค่าอย่างไรวันนี้จะได้สนทนากับดรวิสุทธิ์บิลาเต้ครับอาจารย์ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับคุณ
สลามท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
ครับคุณกุศลศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับเป็นไงบ้างเดือนรอมฎอน
ครับ
<laughs> ได้คุณกุศลศักดิ์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็ทราบอยู่แล้วนะครับถือว่าเป็นผู้แทนต่างศาสนิกที่พอเราสนทนากันปั๊บเนี่ยนะครับในไออีกมุมหนึ่งก็มุมของพี่น้องต่างศาสนิก
อือฮึ อือฮึ ครับ ครับ อาจจะไม่ใช่ตัวแทนทั้งหมดซะทีเดียวอะนะครับ
เป็นไงบ้าง <laughs> อ่าใช่
อาจจะพูดอย่างนั้น
เราถือ
ใน
ก็คงจะ
โอกาส
มุมมองใน
เข้าใจผิด
ในการ
มุมมอง
ได้
ในการนำเสนอให้ให้ให้
ครับ อาจจะมีมุมบางอย่างส่วนตัวของผมเองนะครับ
เออ
ให้ให้
เออ
ที่อยากรู้
พี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมได้ได้ได้เข้าใจบ้าง
ใช่
ครับครับ
นะครับ
นะครับก็ใช้
ครับ
ใช้คุณครุศาสตร์
ก็อาจจะมีมุมอืม
เป็นประตู
ใช่ครับ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อาจจะมีมุมบางอย่างที่ผมอยาก
เออ
ไม่เข้าใจหรือว่าอยากถามเป็นการส่วนตัว ก็ถือโอกาสนี้นะครับแล้วคิดว่า
ครับ
ท่านผู้ชมหลายท่านทางบ้านอาจจะมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามคล้ายๆกับผมอะไรประมาณนี้นะครับก็น่าจะช่วยทำให้เอ่อแนวทางหรือว่าหลักการของอิสลามเนี่ยน่าจะเป็นที่เข้าใจโดยเฉพาะกับคนที่เข้าใจน้อยอย่างผมเนี่ย
เออ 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 เออ
ได้มากขึ้นนะครับอาจารย์
ครับครับ
นะครับ
เป็นไงบ้างได้ได้อยู่ในเดือนรอมฎอนกับพวกเราด้วยนี่เป็นไงบ้างตอนนี้
อือฮึ อ๋อครับก็โอเคครับดี <laughs> ครับ
นะอามีอามีลาครับนั่นคือความรู้สึกที่คุณรู้ศักดิ์ได้ได้มานั่ง
ครับ
ร่วมผลิตสื่อเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาในรายการทีวีรอมฎอนรอมฎอนชวนคิดนะครับก็เป็นความรู้ความเข้าใจ ซึ่งกันและกันที่จะได้นำไปบอกพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่คุณรู้ศักดิ์ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้ครับคุณรู้ศักดิ์ที่เราผมเปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่าในการใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนและก็การปฏิสัมพันธ์ต่อของของผู้ศรัทธาเนี่ยของผู้ถือศีลอดเนี่ยพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยที่เรามันต่อเนื่องมาตั้งแต่เรื่องราวของการค้าทาสและก็โดยเฉพาะช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยช่วงเดือนที่มีมีบรากัตเป็นสิริมงคลมากๆมีเรียกโปรโมชั่นของคุณค่าโปรโมชั่นของเอ่อที่ความเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลาที่จะให้กับมนุษยชาติอาจารย์ครับตรงนี้อาจารย์จะบอกอะไรกับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับที่จะปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษยชาติด้วยกันในในช่วงนี้เดือนรอมฎอนท่ามกลางโอ้โหมัน
อืม ครับ อือฮึ ครับ อืม อือฮึ
แปลกแยกแตกต่างเหลือเกิน
ครับ คือรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนแห่งความเมตตานะ
อืม
รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เอ่อเป็นเดือนซึ่งอัวลุฮูเราะห์มะตุน
อือฮึครับ
คือช่วงต้นเดือนเนี่ย เป็นเดือนแห่งเป็นเป็นช่วงเวลาแห่งความเมตตา
อืม
ครับ
ช่วงกลางเดือนเป็นเดือนแห่งการอภัย
อยู่ในการอภัยด้วย
ใช่เป็นการอภัย
ครับ อืม
และสุดท้ายก็คือเป็นเดือนแห่งการปลดปล่อย ปลดปล่อยจากไฟนรก
ปลดปล่อย จากไฟนรก
ครับปลดปล่อยจากไฟนรก
อืม อืม
ทั้งหมดเนี่ยจะสะท้อนความเมตตาปราณีสะท้อนการเป็นผู้ให้
อืม
ทั้งสิ้นเลย
อืม
ดังนั้นเนี่ย เอ่อเดือนนี้จึงต้องเป็นเดือนแห่งการแสดงออกซึ่งความเมตตาการุณ นะครับความมีน้ำจิตน้ำใจ
อืมฮึ
และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่เราพึงมีต่อทั้งต่อเพื่อนมนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพชีวิตทั้งหลายด้วยคุณกรุศักดิ์
อืม ครับ
นะครับไม่เฉพาะมนุษย์นะนั้นคนที่มีสัตว์เอาไว้ใช้งานหรือเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆเอาไว้เนี่ย
อืม
เอ่อถ้าคุณจะเมตตาปราณีกับสัตว์ให้ <coughs> ให้มากขึ้น ก็ย่อมเป็นการดีและทุกอย่างที่เป็นความดีเนี่ยหนึ่งอย่างเนี่ยจะได้รับการตอบแทนมากกว่าเดือนปกติถึงสิบเท่า
อืม
อืม
สมมุติว่าท่านทำในเดือนอื่นเนี่ยได้อย่างหนึ่งก็ได้ได้ได้สิบ
อืม ได้ ได้ ได้หนึ่งอืม
นะครับได้สิบแต่ถ้าเป็นรอมฎอนได้หนึ่งร้อย
อืม
ทำอย่างอย่างได้หนึ่งร้อย
อืม
อืมอืม
นี่
นะฮะ
โปรโมชั่นสุดๆเลยนะ
สุดๆเลย
สิบเท่าอืม
ที่อัลลอฮ์อัลลอฮ์ส่งให้
<laughs> นะเออ
อืมอืม
เพราะว่าแต่คนที่ถือศีลอดเนี่ยเขาจะต้องเอ่อคล้ายๆกับเป็นเรื่องของการที่ต้องเอ่อฝึกตนเองอย่างหนักนะกว่าจะบรรลุถึงเป้าหมายนี้ได้เขาต้องยอมอดอาหาร
อืม ครับ
ตั้ง สิบประมาณสิบหกชั่วโมง
ครับครับ
นะครับประมาณสิบหกชั่วโมงในแต่ละวันเนี่ยที่ต้องยังต้องอดอาหารเนี่ยนำมาซึ่งความหิวความอะไรต่างๆเอ่อแต่เขายังทนน่ะ อัลเลาะห์จึงมอบให้เป็นพิเศษไงฮะ
อืม
การความพิเศษนี้จึงไม่ได้เกิดขึ้นแบบลอยๆแต่มันเกิดขึ้นโดยแลกกับความ ตั้งใจจริงของผู้ถือศีลอด
อืม
ทีนี้เมื่อตั้งใจจริงสิ่งหนึ่งที่จะต้องเกิดขึ้นก็คือ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พระฮิกมะห์หรือวิทยาปัญญาที่ซ่อนอยู่ในการถือศีลอดก็คือให้แสดงความเมตตาปราณีจากการที่คุณเองได้ประสบได้ลิ้มรสของความ ยากลำบากจากการทนที่ต้องทนหิวเห็นอาหารอยู่ข้างหน้าแต่ก็ทานไม่ได้
อืม
ใช่ไหมครับเมื่อเกิดความหิวความอ่อนเพลียแต่บางครั้งเรายังต้องทำงานยังต้องเคลื่อนไหวอยู่มันเกิดเป็นความทุกข์มันเป็นความ
อืม อืม
ลำบากอย่างไรเนี่ยให้คิดถึงตรงนี้แล้วก็เอาความรู้สึกตรงนี้แหละ ไป เมื่อปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นก็จงเอาความรู้สึกตรงนี้แหละไปใช้
อืม
นะครับสมมุติว่ามีคนรับใช้อยู่ในบ้าน
อืมครับ
<coughs> สมัยนี้เขาไม่เรียกทาสเขาเรียกคนรับใช้ก็ไม่เป็นไรคนรับใช้แต่ต้องให้เกียรติเขาในฐานะเป็นคนนะไม่ใช่ทาสรับใช้นะเป็นคนรับใช้เนี่ย
ครับ อืม
ครับ
คือแล้วจิกหัวใช้ไม่ได้
จะไม่ได้ฮะจะเป็นเดือนรอมฎอนหรือเดือนไหนก็ไม่ได้
อืม เราจ่ายสตังค์เนี่ยเราจ่ายสตังค์
จ่ายสตางค์ก็ก็ก็จ่ายสิครับนั่นเป็นแรงที่เขาใช้แลกกับแรงงานที่เขาให้เราทำให้เราแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่เขาใช้แรงเขามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ต่ำลงไม่ใช่
อืม อืม อืม
ครับ
นะศักดิ์ศรีของมนุษย์เขายังอยู่
อืม
การไปจิกหัวใช้ทำแต่แต่แต่เป็นเหมือนกับว่าคุณไปพยายามทำให้
เราเป็นนายจ้างเราเป็นนายจ้างยังไงก็ได้
ทำคุณค่าความเป็นมนุษย์เสื่อมลงท่านซะยดนะอุมัรอิบนุคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ
อืม ครับ
อืม
เคยถาม เอ
อืม่
อเป็นลูกของซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง
อืม
ซอฮาบะห์ท่านนี้เนี่ยท่านอุมัรแต่งตั้งให้ไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าการแห่งอียิปต์
อือฮึ
อืม
นะครับ
ครับ
ครับ
เป็นผู้ว่าการนะฮะเป็นข้าหลวงล่ะว่าอย่างนั้นเป็นข้าหลวงที่ไปปกครอง
อืมอืม
เอ่อเมืองอียิปต์ในตอนนั้น
ครับ
และลูกชายของข้าหลวงคนนี้ก็ไปไปแข่ง ไปแข่งม้ารู้สึกจะแข่งม้านะครับกับ
อืม
อืมอืม
คนอียิปต์คนหนึ่งเป็นชาวบ้านนะ
ครับ
แข่งม้าปรากฏว่าม้าของชาวบ้านชนะ
อืม
นะ แข่งตั้งหลายครั้งก็ชนะ
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ไปชนะชนะลูกเจ้าเมืองได้ยังไงเนี่ย
อืมอืมอืม
นะ ลูกเจ้าเมืองก็ไม่พอใจ ไปตีฮะ
อืม
ไปตีไปโบยตี
อืม
นี่ แกมาชนะฉันได้ยังไง
อืม
เธอแกรู้ไหมฉันเป็นใครใช่ไหมครับ
ครับ
คล้ายๆกับยุคสมัยนี้แหละใช่ไหมครับ
อือฮึ
อ่าทีนี้ชาวบ้านคนนี้ก็เจ็บเจ็บปวดแล้วก็ก็เลยไปไปฟ้องร้องถึงถึงท่านคอลิฟะห์ที่นครมะดีนะห์
ครับ
นครมะดีนะห์แล้วก็ ท่านข้าหลวงท่านท่านคอลิฟะห์เขาเรียกมาเลยทั้งข้าหลวงทั้งลูกชายเนี่ยเรียกมาเลย ถามว่าจริงไหม ปรากฏว่าเป็นจริง
ครับ
เป็นจริงก็ให้ชาวบ้านคนนี้เนี่ยไปเฆี่ยนไปโบยตีเคยถูกตีมาเท่าไหร่เนี่ยให้โบยตีข้าหลวงเท่านั้น
กลับเท่ากัน
เท่ากัน
เพื่อความ
เพื่อความยุติธรรมเพื่อความยุติธรรม
อืม
นะ อ่านี่มันเป็นความยุติธรรมในอิสลามและท่านก็บอกว่า คุณข้าหลวงชื่ออัมรุบนุลอาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุ มาตาอิสตะบัตตุมุนนัสวะกัดวะลาดัตุมอุมมะฮาตุมอะฮรอรอ แปลว่า เจ้าไปเอามนุษย์มาเป็นทาสเมื่อไหร่เพราะคนทุกคนที่เกิดมาเนี่ยแม่เขาเกิดมาในฐานะเสรีชนทั้งสิ้นคุณไปทำให้เขาเป็นทาสตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ใช่ไหมครับ เออคนทุกคนเกิดมาถือว่าเป็นเสรีชน มนุษย์ด้วยกันนะที่ไปเอาเขาเป็นทาส นะฮะ
คุณมาทำเองคิดเองตอน
แล้วก็ในเมื่อทาสมันหมดไปแล้วเนี่ยใช่ไหมคุณไปไปทำให้เขาเป็นทาสอีกทำไม นะครับเขาแม่เขาเกิดมามารดาเขาให้กำเนิดมาเขาก็เป็นเสรีชน ใช่ไหมครับนั้น ทุกวันนี้ ถ้าเราจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอาจิตวิญญาณแห่งรอมฎอนมาใช้เนี่ยต้องเห็นอกเห็นใจคนอื่นให้มากๆนะ คนที่เขาเป็นคนยากจนเขาไม่ได้เป็นเขาไม่ได้เป็นคนรับใช้ของเราเราก็ต้องเห็นใจอยู่แล้ว ยิ่งคนที่อยู่กับเราเป็นคนรับใช้ในบ้านเราเป็นลูกจ้างของเรา ไม่เป็นไม่เป็นคนรับใช้นะเป็นลูกจ้างก็เถอะ ก็ต้องเห็นใจเขาว่า จะใช้งานเขาในเดือนรอมฎอนเนี่ยคุณอย่าใช้งานให้เขาหนักหนักเหมือนตอนไม่ใช่รอมฎอนสิ ใช่ไหมครับถ้าใช้งานเขาตามปกติเนี่ยวันหนึ่งสมมติแปดชั่วโมง พอรอมฎอนเนี่ยลดให้เหลือหกชั่วโมงดีไหมเขาจะได้กลับบ้านแล้วก็ไปช่วยภรรยาช่วยลูกในการที่จะทำกับข้าวแล้วก็ได้ ได้อะไรครับได้ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันใช่ไหมครับให้เป็นเดือนแห่งครอบครัวไปด้วย อ่าเป็นอย่างนี้ผมว่าถ้านายจ้างเขามีจิตวิญญาณของของมุสลิมที่ที่ศรัทธาในอัลลอฮ์จริงเนี่ยต้องทำอย่างนี้นะคือไม่ใช่ พอถึงเดือนรอมฎอนคิดแต่เรื่องกำไรตรงนี้ต้องต้องเอาขายกำเอากำไรให้มากก็แทนที่จะลดชั่วโมงการทำงานของคนงานให้ให้เหลือน้อยยิ่งไปเพิ่มเข้าไปอีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นงานยิ่งหนักมากขึ้นอะไรอันนี้เท่ากับไม่เห็นใจกับมนุษย์นะใช้งานในแบบที่ไม่ยุติธรรม
ครับ ครับทั้งที่ช่วงนั้นเขาก็
ต้องเห็นใจต้องเห็นใจ
ใช่ไหมครับ
ต้องเห็นใจ
ไม่เหมือนในเวลาปกติอยู่แล้ว
นะครับคุณรศักดิ์ครับนิดนึงก่อนก่อนก่อนนิดไปถึงคุณรศักดิ์นะมีที่ต่อเนื่องตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของ ความหลากหลายตรงนี้ผมมีนาย ท่านผู้ชมอาจจะมีนายจ้างที่ไม่ใช่มุสลิมอาจารย์ เมื่อคิดกำไรขาดทุนถ้าว่าลดตัดทอนชั่วโมงจากแปดเหลือหกชั่วโมงเนี่ยนะครับในส่วนของกำไรก็ลดลดน้อยน้อยลงแน่นอน ทีนี้อาจารย์จะแนะนำอย่างไรที่เขาจะได้ได้ผลกำไรหรือว่าจะได้ผลประโยชน์ที่มากกว่านอกเหนือจากที่ขาดทุนในส่วนของชั่วโมงลูกจ้างไปให้เขาไปเตรียมประกอบศาสนกิจอาจารย์จะ
การให้เนี่ยการให้มันไม่ใช่เรื่องขาดทุนนะคุณกรศักดิ์
นะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อืมมันยิ่งได้ใช่ไหมอาจารย์
คือถ้าคือถ้าผมเป็นเอ่อ
มันเป็นกำไร
นะ
เป็นเป็นนายจ้างเนี่ย ผมไม่ได้ต้องการแค่กำไรให้ผมเพราะกำไรที่จะให้ตัวผมมันต้องประกอบด้วยส่วนหนึ่งที่ก็คือคนคนที่ทำงานกับผมต้องทำงานด้วยใจด้วย
ครับ ครับ
ถ้าเขาทำงานโดยภาวะที่จำยอม และถูกบังคับตลอดเนี่ยผมว่านานไปเนี่ยมันไม่เป็นผลดีต่อธุรกิจแน่นอน
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
มันมันมันถูกบังคับมันถูกจำยอมและจะต้องทำให้คนต้องต้องแสวงหาสิ่งอื่นที่ดีกว่านี้เขาไม่เขาไม่จำทนอยู่กับเราหรอกตราบใดที่เขามีทางอื่นที่จะไป
อืม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นให้อยากจะให้คนอยู่เนี่ยก็ต้องเอ่อ
อืม
เอาแรงเขาแล้วก็ซื้อใจเขาไว้ด้วย
อืม
อืม
ซื้อใจเขาด้วยนะ
ครับ
และการทำอย่างนี้นี่นี่คือการซื้อใจที่จะทำให้เขาภักดีกับเรา
ครับ
อื
ตลอดได้
ม
อืม
นะครับแต่ถ้าเขาไม่ภักดีเนี่ยแย่เลยนะคุณ
ก็ ก็ประประโยชน์เกิดกับภาพรวม
ครับ
ใช่ก็ภาพรวมฮะ
ใช่ไหมงั้นอืม
แล้วก็มันยิ่งกว่ากำไร
อืม
อืม
ยิ่งเป็นมุสลิมเนี่ยยิ่งต้องคำนึงว่าการให้เนี่ยเหล่านี้มันเป็นผลบุญเป็นอานิสงส์
อืม
ที่จะคนผู้ให้จะได้
ครับ
แล้วการให้เนี่ยคือการสร้างกำไรในระยะยาวนะ
อืม
คุณดูประเทศจีนปัจจุบันคุณ
อืม
ครับ
กรศักดิ์
ครับ
อืม
ประเทศจีนเนี่ยเขาไปลงทุนทำอะไรต้องการกำไรที่ไหนเขาให้ก่อนนะเขาให้ก่อน
อือฮึ
อืม
นะ
ครับ
ไม่ใช่ไปไปถึงก็ตักตวงตักตวงอย่างเดียวไม่ใช่
อืมคิดแต่
อืม
เขาให้ก่อน
จะกอบโกยอย่างเดียวอืม
อืม
ใช่ใช่
ครับ
เออส่วนใหญ่จะจะไปสร้างถนนให้บ้างใช่ไหมครับ
อืม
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 ฟรีนะสร้างให้
เนี่ย
อืมอืม
ฟรี
เออ
อ่าทำโน่นทำนี่ให้สารพัดอย่างเสร็จแล้วเมื่อทำถนนให้เนี่ยเอ่อ
คนก็ต้องซื้อรถยนต์
และคนก็ต้องมีรถต้อง
อืม
ถูกไหมครับเพราะมีถนนแล้วอะครับมัน
ซื้อรถยนต์ถึงมันมีไม่มีถนนแล้ว
เออ
ก็น่าซื้อรถยนต์ไหม
แล้วปรากฏว่าสินค้าของจีนราคาถูก
จีนก็ขายรถยนต์
แล้วก็ขายรถยนต์เป็นเทน้ำเทท่าใช่
อืม อืมอืมใช่
ใช่ครับ
ไหมครับ
ใช่
เออนี่ผลอะไรผลจากการให้ที่มองเห็นได้ในโลกใบนี้นะ
ครับ
ครับครับ
ไม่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 ยังยังไม่ไปไปคิดถึงผลตอบแทนอันมหาศาลในโลกหน้า
อ่าฮะ
เออ
ครับ
แต่ถ้าเป็นนายนายจ้างที่มีมีแต่เงิน
อืม
ในหัวมีแต่ตัวเลขเนี่ย
อย่างนี้อาจารย์ว่ามันไม่ยั่งยืน
ผมว่าไม่ยั่งยืนนะแล้วก็จะ
ครับ อืม
คนงานทั้งหลายก็จะต้องทำงานด้วยความเครียด
ครับ
ตราบใดก็ตามเมื่อไหร่เขามีทางออกเขาหนีคุณไปแน่นอน
พอไปทำงานอื่นแล้ว
นะใช่
นะครับ ครับอาจารย์เน้นย้ำหลายครั้งครับอาจารย์ว่าช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับมันคือเดือนแห่งเมตตาใช่ไหมครับเดือนแห่งการให้เดือนบุญ เดือนแห่งการให้อภัยนะครับซึ่ง ตามที่เราทราบนะครับท่านผู้ชมก็คงจะทราบดีว่าเราอยู่ในบรรยากาศของสังคมที่เต็มไปด้วยรอยแยกเต็มไปด้วยความคิดเห็นที่แตกต่างสังคมกำลังถูกฉีกเป็นริ้วๆหมดแล้วนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเอ่อมันไม่ได้เป็นเฉพาะพุทธหรืออิสลามหรือศาสนาใดนะครับแม้แต่สังคมมุสลิมเองบอกว่ามันก็มีการแบ่งค่ายแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเป็นสีกันเยอะมากใช่ไหมครับ
อืม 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 อืม
อ่าครับ
อาจารย์ ที่น่าสนใจผมคิดว่าก็คือเราจะถือโอกาสช่วงช่วงเดือนแห่งการให้อภัยเนี่ยแหละครับช่วงเดือนแห่งเมตตาในช่วงรอมฎอนเนี่ยนะครับ ยังไงในการทำให้เราสามารถก้าวข้ามจากความแตกต่างอันนี้นะครับ
อืม
ไปสู่ความสมานฉันท์ความรักใคร่ปองดองอย่างที่เราเคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
อืม อืม
ก่อนหน้าที่เราจะแบ่งค่ายเนี่ยเราเคยเป็นเพื่อนกันเราเคยเป็นพี่เป็นน้องกันใช่ไหมครับอาจารย์นะครับฉะนั้นหนึ่งเดือนที่ว่าเนี่ยนะครับเราจะใช้โอกาสนี้ยังไงดีอาจารย์
เออ
เพื่อให้เกิดสังคมอย่างนั้นขึ้นมา
คือคือคือจะจะทำทำดีอ่าจะทำดีกับคนที่เราเราโกรธเราเกลียดมาก่อนเนี่ยอาจารย์
ครับ อืม
จะจะจะจังหวะนี้อาจารย์ขอคำแนะนำหน่อยเถอะ
คน คนที่เป็นแบบเป็นมนุษย์เนี่ย บางคนเนี่ยทำบาปมาเยอะนะฮะ
อือฮึ
ทำบาปเยอะแต่ทำบาปเยอะทำความชั่วมาเยอะเพียงเขาเห็นแก่
ครับ
องค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเขากลับเนื้อกลับตัวเนี่ยบาปกรรมเหล่านั้นก็ถูก
อืม
อืม
ที่บอกว่ารอมฎอนช่วงปลายก็คือเดือนแห่งการปลดปล่อย
ครับ
คือปลดปล่อยจากไฟนรก
ปล่อยจากไฟนรก อืม
เดือนแห่งการอภัยทานและก็นำไปสู่การปลดปล่อย จากไฟนรก
คือล้างความผิดที่เคยทำมาได้อย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์
คือคือองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีพระทัยที่
อืม
แผ่แผ่กว้างใหญ่ไพศาล
อืม
เหลือเหลือที่จะจินตนาการจึงทรงให้อภัยกับมนุษย์ที่ทำบาปเยอะเนี่ยได้ใช่ไหมครับ
ครับ อืมอืมฮึ
นั้นในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่เป็นบ่าวพระองค์เนี่ยผมคิดว่าเราเองก็ต้องนำลักษณะเหล่านี้เนี่ยมาใช้
ครับ
กับคนที่แม้เขาจะผิดพลาดมาอย่างไรก็แล้วแต่แต่เมื่อเขาเอ่อกลับเนื้อกลับตัวเนี่ยต้องพร้อมที่จะอภัยนะ
ครับ อืม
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 ถ้าการถ้าเรายังคิดพยาบาทจองเวรกันอยู่ไม่สิ้นสุดเนี่ย
ครับ ครับ
เราเองก็จะเป็นคนที่เรียกว่า จิตใจเนี่ยไม่ปกตินะ
อืม
อืม
คนที่มีความอาฆาต
ถ้ามัวแต่อาฆาต
พยาบาทแล้ว
อืม
คิดแต่จะแก้แค้นเอาคืนอืมอย่างนี้ไม่ดีอาจารย์บอกว่าอืม
ก็มีการจองเวรใช่ใช่ใช่ ไม่ดีฮะมันจิตใจมันจะไม่ปกติ
อืม
ครับ
มีความรุ่มร้อนอยู่ตลอดเวลา
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจึงสอนรอมฎอนเนี่ยจึงสอนให้เราแผ่เมตตาให้มาก
หรือหรือว่าหรือว่าหยุดเฉพาะ
อืม
ๆใช่
รอมฎอนอาจารย์
ไม่ไม่ไม่นี่คือเดือนเดือนแห่งการวางพื้นฐานนะฮะ
<laughs> เพราะว่า อืม
ครับจริงๆแล้วควรทำทุกวัน
ก็เพื่อให้คนว่าเมื่อเสร็จรอมฎอนแล้วหวังว่าความรู้สึกเหล่านี้จะอยู่ต่อไปจนถึงรอมฎอ
ใช่ไหมครับ
อ๋อ
นปีหน้า
อื
อืม
ใช่ไหมครับแล้ว
ม
อืม
ก็มาชาร์จแบตเตอรี่
อืม
อืม
กันใหม่
อืมอืมมากระตุ้นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ใช่ใช่ใช่ปีนึงก็ใช้หนึ่งเดือนในการชาร์จ
อืม อืม
ใช่ไหมครับชาร์จอีหม่านเข้าไป
อืมอืม
นะครับทีนี้ ในเมื่อ คนที่มีความผิดพลาดชั่วช้ามา แล้วกลับตัวยังให้รับการอภัยนั่นภาษาอะไรแค่ความเห็นแตกต่างซึ่งไม่ได้ถือเป็นความชั่วช้า
อื
อืมอืมอืมซึ่งเป็นเรื่อง
ม
ใช่ไหมครับความเห็นต่างอย่างเช่นเห็นต่างทางการเมือง
ปกติที่เกิดขึ้นได้ครับ ใช่ครับสี
อืม
นะครับ
ต่างกันอุดมการณ์ต่างกัน
อ่า
นะครับอืมอืม
มันไม่มันไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องชั่วช้าทั้งหมด
ครับ
อืมอืม
แต่ที่ที่ทำให้มันชั่วช้าเนี่ย ผมว่า เอ่อเมื่อไหร่ก็ตามคุณมองเห็นความเห็นแตกต่างเป็นความชั่วช้าแล้วคุณไปลดทอนความเป็นมนุษย์ลดทอนศักดิ์ศรีของคนที่เห็นต่างกับคุณนั่นแหละคุณกำลังทำชั่วแล้ว
ครับ
คุณกำลังทำชั่วแล้ว นะครับ เพราะแล้วก็ยิ่งไปสร้างความเกลียดชังต่อกันและกันปลุกกระแสให้คนเกลียดกันเนี่ย
อืมอืม
อืม
ผมว่านี่เป็นความเป็นความชั่วอย่างหนึ่งเลย
มอง ครับมองคนที่คิดต่างเป็น
อืม
ใช่
เหมือนที่อาจารย์พูดตอนที่แล้ว ลดความเป็นมนุษย์ของอีกฝ่ายหนึ่งที่คิดต่างจากตนไป
ใช่ไม่ได้
อืมอืม
ไม่ได้
ถ้าสีไม่เหมือนกับเรา
ไม่ได้
เขามีความเป็นคนน้อยกว่าเรา
อืม
ใช่
หรือเป็นสัตว์ไปเลยก็มีบางคนใช้คำแรงๆกันในสื่อทางเฟซบุ๊กอย่างนี้นะครับอาจารย์อืม
ใช่ ใช่ ซึ่งในถ้าเป็นมุสลิมเนี่ยเราถือว่า
อืม
เอ่อลิซานลิซานที่บอกว่ามุสลิมจะต้องเป็นคนที่
ครับ ครับ
คนอื่นเนี่ยปลอดภัยจากคำพูดของเขาหมายถึงว่าคำพูดเขาไม่ได้ไประรานไม่ไปลดทอนศักดิ์ศรีไม่ทำให้เขาเจ็บปวด
ครับ
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
ถึงจะเป็นมุสลิมที่แท้จริงได้ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่เอาแต่อารมณ์ของตนเองและก็ใช้คำพูดที่
อืม
ไประรานไปลดทอนไปศักดิ์ศรีของเขาเหยียดหยามเขาอันนี้ไม่ได้
เหยียดหยามเขาอืม ครับ
อืม
อืม
นะอันนี้ไม่ได้เลย
ครับ
ผมว่าถ้าถ้าจิตใจเป็นอย่างนี้การกระทำเป็นอย่างนี้งั้นรอมฎอนนี้ก็คงจะไม่มีผลสำหรับคนแบบนี้
ครับแล้วก็
อืม
ก็คงจะเป็นการถือศีลอดที่ มีแต่ความหิว
อืม
กับความกระหาย
อืม
อืม
แต่จะได้อานิสงส์หรือไม่ น่าจะไม่นะ
ไปไม่ถึงหัวใจจิตวิญญาณของ
ถ้าตาม ถ้าตามที่รอซูลุลลอฮ์บอกก็คือ
รอมฎอน อืม
ท่านบอกว่ารุบบะซออิเมน ไลซะมินซิยามิอิลลัลจูอวันอัตัชมีคนถือศีลอดจำนวนมากที่
ครับ
ไม่ได้อะไรจากการถือเลยนอกจากความหิวและความกระหาย
อืม อืม
ก็คนแบบนี้แหละครับ
อืม
อืม
คนที่หัวใจผูกพยาบาทอาฆาตจองเวร
ไม่รู้จักอภัยคนอื่น
แล้วก็ไม่ไม่รู้จักอภัยคนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งแค่เรื่องความเห็นต่างเนี่ยที่คนถือศีลอดคุณถือเพื่อใครเพื่ออัลลอฮ์ไม่ใช่หรอ
ครับ อืม อืม อืม
แล้วถ้าเรามีพระเจ้าองค์เดียวกันเนี่ยทำไมเราจะทำไมเราจะต้องไปแบ่งแยกเพียงเพื่อผลประโยชน์ของใครคนคนใดคนหนึ่งซึ่งก็
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับกับดุนยาของเราเลยใช่ไหมครับไม่ได้เกี่ยวกับอาคิเราะห์ของอาคิเราะห์ของเรานะคุณวุฒินะ
อืม ครับ
อืม
นะครับคุณอย่าเอ่อผมว่าที่มันที่เห็นเป็นชั่วเนี่ยเพราะเราถูกปั่น
อืม อืม
ปั่นโดยโดยแกนนำหรือเปล่าที่ทำให้เรา
อืม อืม
มองมองคนอื่นเป็นศัตรูกันหมด
อืม
แล้วแกนนำเหล่านั้นคือคนที่กำลังแสวงหาผลประโยชน์โดยการสร้างความแตกแยกสร้างความกระแสเกลียดชังให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชน
อืม
เพื่อผลประโยชน์ของตนเองนะ
ครับ
นะครับนี่เป็นเหมือนการค้าแรงงานค้าค้ามนุษย์อย่างหนึ่งแต่เป็นเป็นการค้าเอาเอาความเห็น
เออ
ทำให้คนอื่นเนี่ยสร้างวาทกรรมขึ้นให้คนอื่นเนี่ยคือคิดเห็นอะไรต่างๆให้เหมือนตนและเกลียดอะไรก็ตามที่เป็นคู่อริกับตน
อืม
คือชักจูงอ่ะชักจูงเหมือนที่
ครับ ครับ
เขา
อืม
ใช้วาทกรรม
เรียกว่า ใช้วาทกรรมสนตะพายจมูกคนอื่นให้ตามตัวเองอย่างนี้นะถ้ามองคนอื่นคนอื่นเป็นสัตว์เหมือนกันนี่อย่าง
อืม
เออ
อืมอืมอืม
นี้นะ ก็ไม่ได้นะครับ
ต้องต้องกลับกลับมาในช่วงเดือนรอมฎอน
ใช่ใช่ครับ
นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ ท่านผู้ชมที่ได้รับฟังการสนทนากับพวกเราสามคนที่ได้ความรู้จากดรวิสุทธิ์บิลาเตะนะครับผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานสำนักจุฬาราชมนตรีประจำภาคใต้ทั้งคุณกฤษศักดิ์สุขช่วยผมวุฒิปันอดัมนะครับที่ พยายามนำเสนอบอกถึงคุณค่าในการใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนและก็การปฏิสัมพันธ์กันกับการที่เราได้ได้โกรธหรือไม่ชอบใจใครอย่างไรนะครับโอกาสของผู้ศรัทธาแล้วในช่วงนี้นะครับเดือนรอมฎอนที่จะต้องปฏิบัติตามพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลาให้อภัยกันและกันนะครับโปรโมชั่นแห่งความดีที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้นะครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้พวกเราสามคนขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับอินชาอัลลอฮ์ครับเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้ขอจากลาท่านผู้ชมด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับกลับมาพบอีกครั้งนะครับกับการที่เราจะได้มารับรู้นะครับทางความรู้ทางด้าน การแพทย์นะครับกับการถือศีลอดนะครับซึ่งคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับพวกเราที่กำลังอยู่ในช่วงของการถือศีลอดในช่วงเดือนรอมฎอนอันประเสริฐแห่งในเดือนนี้นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงนะครับของสารเคมีในร่างกายนะครับในช่วงที่เราถือศีลอดนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยได้บอกว่าการถือศีลอดนั้นมีผลดีต่อสุขภาพนะครับไม่ได้เป็นผลเสียแต่สุขภาพแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าการถือศีลอดตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลามนั้นเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็สามารถทำให้ลดความเสี่ยงนะครับของโรคหลายๆโรคลงได้นะครับตามที่เราได้ทราบกันบ้างแล้วนะครับจาก ช่วงก่อนๆของรายการนะครับ ผลต่อสุขภาพนะครับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่านะครับจงถือศีลอดเพื่อสู่เจ้าจะได้มีสุขภาพที่ดีนะครับนี่เป็นหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันไว้นะครับว่าการถือศีลอดนั้น จะทำให้สู่ พวกเรานะครับผู้ที่ถือศีลอดด้วยความยำเกรงด้วยความอิคลาสนะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ อยากจะทำให้ การถือศีลอดนั้นถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นย่อมจะส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเขาอีกด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับความรู้ทางการแพทย์นะครับเป็นที่ยอมรับกันว่าการถือศีลอดนั้นไม่ได้ส่งผลในทางร้ายนะครับหรือส่งผลลบต่อสุขภาพของคนปกติแต่อย่างใดนะครับแต่กลับส่งผลดีอย่างคาดไม่ถึงอีกด้วยนะครับซึ่งโดยปกตินะครับช่วงของการถือศีลอดของเราเนี่ยก็จะอยู่ในประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับต่อวันนะครับซึ่งถ้าเรานึกถึงเรื่องของการงดอาหารเพื่อที่จะไปตรวจสุขภาพหรือไปเจาะเลือดเพื่อตรวจดูสารเคมีต่างๆในร่างกายเพื่อบ่งบอกถึงสภาพพยาธิสภาพของร่างกายอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทางการแพทย์เนี่ยก็แนะนำให้งดอาหารนะครับอย่างน้อยที่สุด แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเช่นกันนะครับดังนั้นการงดอาหารในช่วงเวลาประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงหรืออาจจะมากกว่านี้เล็กน้อยเนี่ยจึงไม่ได้ส่งผลเสียต่อร่างกายแต่อย่างใดนะครับการถือศีลอดนั้นเป็นการงดอาหารในช่วงเวลากลางวันนะครับซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ เหมือนกับว่างดอาหารทุกมื้อนะครับเพราะว่าเราทานข้าวซะฮูรในช่วงเช้าตรู่รุ่งอรุณใช่ไหมครับแล้วก็เราเพียงแต่ไม่ได้ทานมื้ออาหารกลางวันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มื้อเย็นเราก็มาละศีลอดนะครับหรือแก้บวชในช่วงเวลามักริบใช่ไหมฮะดังนั้นระยะเวลาสิบสามชั่วโมงตรงนั้นเนี่ย แทบจะไม่ส่งผลนะครับต่อร่างกายเลยยกเว้นสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่นะครับ การขาดพลังงานที่ได้จากสารอาหารแน่นอนที่สุดนะครับการถือศีลอดเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่ได้รับประทานอาหารในระยะเวลาสิบสามชั่วโมงเนี่ยนะครับแล้วก็น้ำด้วยนะครับก็คืองดเว้นทุกอย่างนะครับทำให้ร่างกายนี้ขาดพลังงานนะครับแล้วก็ทำให้กลูโคสหรือน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงจึงทำให้รู้สึกหิวกระหายเป็นเรื่องธรรมดาก็จะสังเกตได้ว่าในช่วงบ่ายๆเนี่ยเราก็จะจะรู้สึกหิวกระหายนะครับอยากที่จะ ดื่มน้ำหรืออยากที่จะทานอะไรเข้าไปนะครับแต่พอเราถือศีลอดไปเรื่อยๆนะครับสักระยะหนึ่งก็จะถือว่าเรื่องนี้เรื่องของความรู้สึกนี้ก็อาจจะหายไปอาจจะเป็นในช่วงแรกๆของการถือศีลอดเท่านั้นนะครับแต่สำหรับผู้ที่มีการตั้งเจตนาอย่างแน่วแน่นะครับว่าการถือศีลอดเขานี่เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างบริสุทธิ์ใจแน่นอนที่สุดนะครับเรื่องของความรู้สึกหิวกระหายหรือความความรู้สึกที่จะมารบกวนของการถือศีลอดของเขานี่แทบจะไม่มีเลยดังนั้นผลที่มีต่อสุขภาพจิตก็ดีนะฮะหรือว่าสุขภาพกายของการขาดสารอาหารเนี่ยมันแทบจะแสดงไม่ไม่แสดงออกมาเลยนะครับ ร่างกายเนี่ยโดยปกติเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้าง สภาพของร่างกายให้ปรับความสมดุลของร่างกายด้วยตัวเองนะครับดังนั้นเมื่อเราขาดสารอาหารขาดพลังงานนะครับในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยร่างกายก็จะดึงนะครับพลังงานสำรองที่มีอยู่ในร่างกายอย่างเช่นไกลโคเจนนะครับก็จะแปลงออกมาเป็นน้ำตาลนะครับเพื่อที่จะทดแทนน้ำตาลที่ที่น้อยอยู่ในอยู่ในกระแสเลือดของเรานะครับก็จะใช้พลังงานจากไกลโคเจนที่ที่สะสมอยู่นะครับนี่เป็นความมหัศจรรย์ของร่างกายนะครับดังนั้น การที่ร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสารเคมี ที่ที่ในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยนะครับแทบจะไม่ส่งผลนะครับต่อร่างกายของเราแต่อย่างใดในปีสามหนึ่งนะครับปีสองห้าสามหนึ่งเนี่ยนะฮะมีผลวิจัยนะครับโดยการเปรียบเทียบหญิงปกตินะครับลดอาหารเป็นเวลาเจ็ดวันนะฮะร่างกายจะเริ่มปรับตัวทีละทีละน้อยนะครับแล้วก็ถ้าให้อดอาหารในช่วงเวลาเดียวกันกับการถือศีลอดเนี่ยก็จะพบว่าระบบการย่อยอาหารจะจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้ระบบการย่อยอาหารของของของคนที่ ถือศีลอดเนี่ยดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการตอบสนองต่ออินซูลินนะครับที่จะเปลี่ยนกลูโคสเนี่ยให้ไปเป็นไกลโคเจนเนี่ยก็จะทำการได้ได้ดีขึ้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับที่เป็นผลการศึกษาของ ทางการแพทย์ในในในสมัยใหม่นะครับในปีหนึ่งเก้าเก้าสามนะครับชาวอาหรับเบดูอินที่ถือศีลอดเนี่ยเขาทำศึกษานะครับว่า ซึ่ง มีการ พูดถึงนะครับในวารสารทางการโภชนาการนะครับก็คือเรื่องของการขจัด คอเลสเตอรอลในในเลือดนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าเลือดมีระดับของ เอช ดี แอล หรือคอเลสเตอรอลในในกลุ่มที่ดีเนี่ยมีปริมาณสูงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจะส่งผลดีต่อต่อภาวะของของหัวใจนะครับภาวะของหัวใจของของร่างกายของเราด้วยดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ส่งเสริมนะครับสนับสนุนและก็เป็นข้อมูลที่ตรงกันยืนยันว่าการถือศีลอดนะครับในเดือนรอมฎอนนั้นไม่ได้ส่งผลนะครับไม่ได้ส่งผลต่อระดับร่างกายระดับสารเคมีที่มีอยู่ในร่างกายกลับยังส่งผลดีนะครับให้ระบบการทำงานในเพื่อยิ่งระบบการย่อยอาหารนะครับระบบการขจัดไขมันอะไรต่างๆเนี่ยเกิดได้ดีมากขึ้นนะครับดังนั้นผมจึงใคร่ขอนะครับทำความเข้าใจให้กับพี่น้องทุกท่านว่าอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยถือศีลอดด้วยความมุ่งมั่นในการที่จะทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับโดยความ บริสุทธิ์ใจนะครับด้วยความอิคลาสแล้วก็ด้วยการหวังผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วผลที่จะได้ตามมาเป็นผลพวงมาก็คือเรื่องของสุขภาพที่ดีอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษของท่านไว้นะครับก็คง หมดเวลาในวันนี้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอลาด้วยวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์